ช่วงนี้มันมีอยู่คลิปหนึ่งอยากแชร์นิดนึงเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นคนดูกันเยอะไง
อืมครับ ฮะ
แล้วพอดูปุ๊บแล้วเราก็งงเอ๊ะมันมันมันคืออะไรหนอมันเกี่ยวกับเรื่องการแต่งแอปผมว่าสาวๆต้องดูคลิปนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูก่อนนะให้ดูก่อนนะฮะเพราะว่าถ้าดูปุ๊บคุณจะได้รู้ว่าจะต้องมีการจับผิดกันนะครับว่าที่เห็นรูปสวยๆของสาวๆหลายๆคนเนี่ย
โอ้โห
เขาแต่งภาพกันยังไง
ผมชอบเลยถ้าพูดสาวๆเนี่ย
อ่ะ ดูดีๆดูดีๆ
ครับ
วันนี้มาจับผิดเน็ตไอดอลกันดีกว่า กับเน็ตไอดอลฮัน ภาพแรกเห็นอะไรแปลกๆไหม นั่นไง ใช้แอปบีบหน้าเรียวจนบันไดเบี้ยวไปหมดแล้ว ไหนมาดู before กันหน่อยสิแม่ ทำไปได้ อามาภาพที่สองเห็นอะไรไหม ใช้แอปทำหน้าขาวแล้วสิท่าขาวจนคิ้วหายไปหมดแล้วเฮ้ยเห็นแล้วอยากจะถามว่าขาวมากไปไหมน้อง ไหนดู before หน่อยสิโอ้ย คนเดียวกันจริงอะเนี่ยยังกับคนละคน มาภาพที่สามนี่รักสัตว์ซะด้วยแม่ เห็นอะไรไหมนะ ใช้แอปหน้าเนียนแล้วสิน้อง แม่น้องอะเนียนได้ แต่หมาเนี่ยไม่ต้องเนียนขนาดนั้นก็ได้ แต่งซะไม่เนียนเลย ขอดู before หน่อยสิ โอ้โห เพลียเพลียเพลียจริงๆ อ่ะไหนมาดูรูปนี้กันต่อ อ่ะเห็นไหม เออไม่เห็นแฮะเฮ้ยลองซูมใกล้ๆดิ เอาก็ยังไม่เห็นแฮะไหนซูมอีกทีสิ อ๋อนี่นี่เองความลับความสวยไม่ผ่านแอปของเธอ ในที่สุดสเต็มเซลล์ก็ไม่ต้องฉีดอีกต่อไป อ่ะ ใช้ซะ จะได้ไม่เป็นภาระของแอปพลิเคชัน
อ่าเนี่ยโอ้ดังมากคลิปนี้ในโซเชี
อ๋อ
เออเออ
ยลนะ คนแต่งแอปกันเยอะนะ
ฮะ
อุ้ยแต่ง
ฉันเพิ่งเจอมากับตัวเลยอ่ะ
เกิดเกิดอะไรขึ้น
ยังไงอะ
ส่งเด็กมาให้ฉันน่ะคนบางคนน่ะ
เออ ผู้ชาย
ชั่วมาก
ไม่ไม่เหมือน
หน้าเหียก
ส่งเด็กมาให้ฉัน
ในนั้นเลยใช่ไหม
หน้าเหียกมากใช่ไหม
เนี่ยนะ โอ้โหแต่วู้ดดี้ฉันเห็นปุ๊บตายแล้วฉันเป็นเจ้าหญิงแน่ๆเลยฉันปุ๊บ
เป็นเจ้าหญิง
เอ้ยมันก็ไม่เห็นแปลก
ผู้ชายหล่อมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
ยามที่แกมมี่คุณยังไงนี่เลย
อะไรนะ
ยามที่แกมมี่เขาก็เคยจีบครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าเรื่องแอปให้จบก่อนเพราะว่าเมื่อกี้คุณเห็นคนสุดท้ายไหมเขาไม่ได้ไม่
ฮะ
ไม่ได้แต่ง
ได้ใช้แอป
ไม่ใช่
เลย
นะแล้วปรากฏว่าประเด็นของแอปพอไม่โทษทีคลิปดูดีๆปุ๊บก็จะมีตัว
อ่าอ่าอ่า
Viva
อืม
อ่า
ซึ่งแบบผลิตภัณฑ์สเต็มเซลล์ตัวใหม่ซึ่งไม่เดี๋ยวนี้สเต็มเซลล์สมัยก่อนเนี่ยเขาต้องฉีดกันถูกปะ
เอออันนั้นเนี่ย
ถูก
อือฮึ
เขาต้องฉีดกันแต่อันนี้มันไม่ต้องฉีดต่อไป
ใต้ลิ้นใช่ไหม
อันนี้เขาแค่หยอดไว้
หยอด
มันเป็นเทรนด์นะตอนที่ผมเพิ่งรู้ก็คือ
ใต้ลิ้นตอนตื่น
ฉีกซองเนี่ยแล้วก็แค่อมไว้
หยอด
อมไว้ในปาก
มันเป็นรสราสเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่จำไม่ได้
นั่นคือสเต็มเซลล์เหรอ
อืม
จริงไม่แต่มันส
ใช่สเต็มเซลล์และภายในภายในสกัดจากสารสเต็มเซลล์อ่าภายในสามสิบวิทุกอย่างก็ละลาย
สสกัดมาจากแอปเปิล สกัดมาจากแอปเปิล
อ้าวแล้วมันไม่อันตรายเหรอ
อืม ไม่
มันไม่ต้องฉีดพี่เรื่องการฉีดหรือต้องบินไปฉีดเนี่ยมันเอาแล้ว
ไม่รู้เรื่อง อ๋อเหรอ
สเต็มเซลล์ตอนนี้สามารถที่จะรับประทานได้แต่
จริง
อ๋อ
แต่เรื่องเรื่องคือว่าหลายคนก็ถามว่ามันคืออะไรยังไงผมอะ
มันคืออะไร
ผมอะผ่านสเต็มเซลล์มาก่อนผมเข้าใจดี
ครับ
ร่างกายของเราเนี่ยถ้าจะให้หน้าเด็กทำไงรู้ไหมฮะ
คืออะไรครับ
ต่อมม้ามหัวใจตับเติบทุกอย่างภายในร่างกายของคุณเนี่ยจะต้องเด็ก
อ่า
ดังนั้นทุกวันนี้เวลาเราแก่มากขึ้นเนี่ย
ครับ
เพราะไอ้ข้างใน
ปอด
เรา
มันแก่
หัวใจ
ทำงานมาเยอะไง
ใช่ไหม
กระดงกระดูกทุกอย่างเนี่ยมันก็จะสึกสึกสึกพอสึกภายในสึกปุ๊บภายนอกก็สึกแก่ตาม
อ่ะ
ดังนั้นวิธีที่สเต็มเซลล์เขาใช้กันเนี่ยคือต้องฟื้นฟูภายใน
ถูก
นะคุณก็ต้องเอาสารสกัดต่างๆเนี่ยเข้าไปฟื้นฟูทุกอย่างข้างใน
มันมีคำถาม
มันอยู่ที่
และและใบหน้าของคุณก็จะเด็กลง
เออ เออ
นั่นคือเหตุผลที่เจ้าวีว่านี่ดังมากตอนนี้
สาระความบันเทิงเต็มเอียดไม่พลาดทุกประเด็นทุกเช้าเราย่อมาไว้ให้คุณแค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยค่ะ